อกซ้ำหลอกซ้อน หลอกจนรู้สึกว่าแบบพอเถอะมือปีศาจก็ส่งเอกสารมาว่าจะก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนะคะ คือมันเป็นอะไรที่มันแบบมันหงุดหงิดนะ แล้วอ่านแล้วนี่แบบ ฆ่าฉันให้ตาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ amspyy ค่ะ เย้ วันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วกับการรีวิวหนังสือนั่นเองนะคะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันนะคะ เรื่องนิยายของฮิงาชิโนะ เคโงะนั่นเองค่ะ อาจารย์เคโงะนะคะ เป็นนักเขียนที่เราแบบชอบมาก เพราะว่าเขียนสนุกทุกเล่มจริงๆทุกคน เออแบบสนุกมากแล้ว แต่ละเล่มคือมันแบบมันสุดยอดมาก มันมีอะไรให้เราว้าว ให้เราเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยนะคะ นิยายส่วนใหญ่ที่อาจารย์เคโงะเขียนเนี่ยก็จะเป็นแนวฆาตกรรมนะคะ สืบสวนสอบสวนเนาะ วันนี้นะคะเราเอามารีวิวให้ทุกคนฟังกันเนี่ยทั้งหมดสี่เล่มนั่นเองนะคะทุกคน ไปเริ่มกันที่เล่มแรกกันเลยค่ะ ทุกคนคะลืมบอกไปว่าสี่เล่มที่เราจะเอามาพูดในวันนี้เนี่ยคือเราจะไม่มีรูปเล่มให้ดูนะคะ เพราะว่า เราไปยืมอ่านมา <laughs> ไปยืมอ่านมาจากหอป่วยนะคะ ก็เลยไม่ได้มีอยู่กับตัวนะคะ แต่ว่ามีเล่มนึงที่ยังไม่ได้เอาไปคืนนะคะ ก็คือเล่มนี้ค่ะทุกคน กลลวงซ่อนตายนะคะ เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ดังมากๆของอาจารย์เคโงะนะคะ ฉะนั้นวันนี้เล่มแรกเราก็จะมาพูดกันที่เล่มนี้กันก่อนเลยเนาะ โอเคค่ะ เรื่องแรกของเรานะคะ ก็คือเล่มนี้ค่ะทุกคน กลลวงซ่อนตายนะคะ ดูจากปกก็คือน่ากลัวไหม เล่มดำๆ ตัวหนังสือแดงๆนะคะ เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มหนึ่งของอาจารย์เคโงะที่ดังมากๆนะคะ เพราะว่าตีพิมพ์ไปประมาณสองล้านเล่มนะคะ แปลไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ภาษา แล้วก็เอาไปทำเป็นหนังอะไรต่างๆเยอะมาก แล้วก็ได้รางวัลเยอะมากเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเล่มที่เหมือนกับแบบเขาพูดกันว่าถ้าอยากอ่านเรื่องของอาจารย์เคโงะก็คือแนะนำเรื่องนี้นะคะ กลลวงซ่อนตายนะคะ ก็เป็นหนึ่งในหนังสือของซีรีส์ที่ชื่อว่านักสืบกาลิเลโอนะคะ กาลิเลโอเนี่ยเป็นฉายาของศาสตราจารย์คนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่ายุกาวะเนาะ เขาเป็นอัจฉริยะทางฟิสิกส์นะคะ ยุกาวะนะคะ ก็มีเพื่อนที่เป็นตำรวจนะคะ ที่ชื่อว่าคุซานางิเนาะ คุซานางิก็เหมือนจะมาแบบมาเล่าคดีให้ยุกาวะฟังบ่อยๆนะคะ ทีนี้ยุกาวะเป็นคนฉลาดก็เลยแบบว่ามาช่วยไขคดีอยู่บ่อยๆนะคะ เล่มนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ายาสึโกะนะคะ ยาสึโกะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าน่ารักอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีสามีแล้วมีลูกแล้วนะคะ แต่ว่าสามีเนี่ยก็คือหย่าไปแล้วนะคะ เพราะว่าสามีค่อนข้างแบบว่าติดพนันติดเหล้าอะไรอย่างนี้ ไม่เอาการเอางาน ผลาญเงินจนหมดบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบเออหย่ากันไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนสามีเขาก็ยังไม่ตัดขาดดีนะคะ เขาก็ยังมาตามรังควานยาสึโกะกับลูกอยู่นะคะ สามีกลับมาตามรังควานแล้วก็มาบอกประมาณว่ามาคืนดีกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันปรับตัวแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ายาสึโกะก็เหมือนรู้อะว่าสามีแค่จะมาไถ่เงินแค่นั้นนะคะ ยาสึโกะก็เลยแบบปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะ สักพักก็เริ่มทะเลาะกันทุกคน พอทะเลาะกันปุ๊บ ยาสึโกะทนไม่ไหวก็เลย ฆ่าเลยนะคะ พลั้งมือฆ่าสามีเก่าตัวเองไปนะคะ ทั้งยาสึโกะทั้งลูกเลยทุกคน คือแบบร่วมกันฆ่านะคะ โดยการเอาสายไฟรัดคออะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนข้างห้องของยาสึโกะนะคะ ที่ชื่อว่าอิชิกามินะคะ อิชิกามิเป็นผู้ชายที่เป็นครูนะคะ ครูสอนคณิตศาสตร์อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นอัจฉริยะทุกคน เป็น genius ทางคณิตศาสตร์นะคะ ทีนี้เนี่ยอิชิกามิก็เป็นเพื่อนข้างห้องนะคะของยาสึโกะ อิชิกามิก็รู้เรื่องราวว่ายาสึโกะเนี่ยฆ่าสามีตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อิชิกามิก็เลยเข้ามาแล้วก็มาบอกกับยาสึโกะว่าเขาจะมาช่วยอำพรางคดีค่ะทุกคน เขาไม่ได้จะมาให้ยาสึโกะมอบตัวนะ เขาจะมาช่วยอำพรางคดีนะคะ จริงๆอ่ะอิชิกามิที่มาช่วยเนี่ยก็เพราะว่าเขาแอบชอบยาสึโกะด้วยนะคะ คืออิชิกามิไม่มีความสัมพันธ์อะไรอื่นเลยนะ คือแค่เป็นคนที่แบบแอบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเนี้ยสำหรับเราอ่ะคือมันแบบมันสุดยอดมาก คือมันแสดงถึงความรักของอิชิกามิที่มันแบบบริสุทธิ์ผ่องใสใสกิ้งเลยทุกคน คือมันแบบ การที่เราชอบคนคนหนึ่งเราสามารถทำเพื่อเขาขนาดนั้นเลยเหรอ คือเขาไม่ได้ชอบเรานะ เขาไม่ได้ชอบเรา แต่เราแบบสามารถทำเพื่อเขาได้ขนาดนี้แบบอิชิกามิทำได้ทุกอย่างเพื่อยาสึโกะจริงๆอะทุกคน ทีนี้ด้วยความที่อิชิกามิเป็นอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ วิธีอำพรางคดีของเขาก็จะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ซึ่งมันแบบซับซ้อนมาก หลอกตำรวจแบบโอ้โห เชื่อสนิทเลยนะคะ เล่มนี้เนี่ยได้ข้อคิดเยอะมาก แล้วก็ได้คำคมเยอะมากๆค่ะทุกคน มันมีประโยคนึงที่เราแบบจำได้แม่นเลย มันอยู่ตั้งแต่แบบ หน้าแรกๆเลยนะคะ คือเขาพูดถึงประมาณว่า คือยาสึโกะรู้ว่าอิชิกามิชอบตัวเองใช่ไหม ยาสึโกะก็เลยเปรียบเทียบอิชิกามิว่าเป็นรอยร้าวบนฝาผนัง ถึงเราจะเห็นว่ามันมีอยู่บนผนัง แต่เราก็ไม่สนใจ เพราะไม่จำเป็นต้องสนใจ โอ้โห นี่อ่านแล้วนี่แบบ ฆ่าฉันให้ตายเถอะ อะไรเงี้ย คือมันแบบเจ็บจึกมาก เล่มนี้นะคะ ก็เป็นซีรีส์ของกาลิเลโอใช่ไหมคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับยูกาวะ อิชิกามิเนี่ยเป็นเพื่อนกับยูกาวะค่ะทุกคน เพื่อนสมัยมหาลัยนะคะ คือเนื้อเรื่องอะในช่วงแรกๆเรารู้สึกว่ามันแอบเฉยๆไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมมันก็ก็สนุกนะ ก็สนุกนะคะทุกคน เรื่องต่อไปนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่ซีรีส์กาลิเลโอเลยนะคะ ชื่อเรื่องว่ากาลิเลโอไขคดียุ่งเหยิงนะคะ ก็เล่มนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่นิยายแบบยาวนะคะ มันเป็นเรื่องสั้นห้าเรื่องนะคะ มาแบบมารวมกันอะไรประมาณนี้ สี่เรื่องแรกเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับคนที่ยูกาวะรู้จักนะคะ อาจจะเป็นอาจารย์สมัยก่อน หรืออาจจะเป็นเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องที่ห้าเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับยูกาวะโดยตรงเลยนะคะ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยมีเอกสารน่าสงสัยนะคะ เข้ามาที่กรมตำรวจเนาะ โดยใช้ชื่อว่ามือปีศาจค่ะทุกคน ทีนี้มือปีศาจก็ส่งเอกสารมาว่าจะก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนะคะ ใช่ แล้วก็มีข้อความท้าทายมาถึงยุกาวะด้วยว่าแบบฉันเนี่ยเก่งกว่ายุกาวะนะ ฉันแบบฉันฉลาดกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมาดูกันนะคะว่ามือปีศาจคือใครแล้วทำไมเขาถึงจะต้อง ท้าทายยุกาวะหรือทำไมเขาถึงจะต้องแบบก่อคดีฆาตกรรมด้วยนะคะ เรื่องเนี้ยสนุกสนุกมากคือได้เห็นความ genius ของยุกาวะอย่างแท้จริงนะคะ มันแบบ ยูกาวะคือแบบ genius genius มากแบบบางอย่างอ่ะมันจะมีเรื่องฟิสิกส์มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เพราะว่ายังเรียนไม่ถึงนะคะ มันแบบมันซับซ้อนมากแต่มันก็ไม่ได้อ่านยากนะ มันก็แบบเออพอแบบถูไถพอเข้าใจไปได้นะคะ ส่วนตัวเนี่ยเราชอบเรื่องที่สองมากทุกคนจำไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องที่สองหรือว่าเรื่องที่สามนะคะ คือมันจะเกี่ยวกับเหมือนกับว่ามีผู้สูงอายุคนหนึ่งที่เขามีผู้ดูแลแล้วเขาก็มีลูกตัวเองที่แบบไม่ค่อยเอาการเอางานผลาญเงินอะไรอย่างงี้เนาะแบบวันๆไม่ทำงาน จะรอรับมรดกอย่างเดียวอะไรอย่างงี้นะคะ เรื่องนี้คือวิธีเหมือนแบบวิธีฆาตกรรมของบทนี้เนี่ยว่าว้าวแล้วนะ คือมันแบบมัน genius แล้วนะ แต่สาเหตุของการฆาตกรรม อันนั้นคือมันสุดยอดกว่าทุกคน คือมันแบบ เหตุผลคือมันแบบมันลึกซึ้งอะมันลึกซึ้งมากจริงๆ ต่อไปนะคะก็คือเรื่องจดหมายจากฆาตกรนั่นเองนะคะ ดูจากชื่อก็คือดูน่ากลัวไหม แต่ความจริงเนี่ยเล่มนี้นะคะเป็นแนวดราม่าค่ะทุกคน เรื่องราวนะคะก็จะเกี่ยวกับสองพี่น้องคู่หนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยมีฐานะที่ค่อนข้างยากจนนะคะ ตัวพี่เนี่ยชื่อว่าซึโยชินะคะ ส่วนน้องจำชื่อไม่ได้แล้วขอโทษด้วยนะคะ คือพอมีฐานะยากจนอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยต้องออกมาทำงานหาเงินนะคะ ส่วนน้องเนี่ยน้องเป็นคนฉลาด พี่ก็เลยจะรับหน้าที่หาเงิน ส่วนน้องก็คือเรียนนะคะ ทีนี้เนี่ยน้องเนี่ยกำลังจะสอบเข้ามหาลัยนะคะ คืออยู่ม หก แล้วกำลังจะเข้ามหาลัย พี่ก็แบบพยายามหาเงินเพื่อจะส่งน้องเรียนให้ได้ แต่ทีนี้เนี่ยมันเหมือนแบบทำยังไงเงินมันก็มาไม่ได้เยอะสักทีถูกไหม วันหนึ่งเนี่ยพี่เขาก็ไปรับจ้างขนของช่วยขนของเข้าบ้านอาม่านะคะ เข้าบ้านคุณยายคนนึง ทีนี้ซึโยชิก็รู้ว่าคุณยายเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว เขาก็เลยวางแผนว่าเขาจะมาขโมยเงินบ้านคุณยายนะคะ แต่พอไปขโมยปุ๊บคุณยายก็รู้ตัวนะคะซึโยชิก็เลย ฆ่าคุณยายนะคะ ใช่ ก็ฆ่าคุณยายปุ๊บ ทีนี้ซึโยชิก็โดนจับข้อหาฆาตกรรมนะคะ สรุปเงินก็ไม่ได้แล้วก็ถูกเข้าคุกด้วยนะคะ น้องก็เลยต้องอยู่คนเดียวค่ะทุกคน ก็ต้องแบบว่าออกไปรับจ้างทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ฝั่งพี่เนี่ยก็พยายามส่งจดหมายมาหาน้องตลอดเนาะว่าแบบเออเป็นยังไงบ้าง ทางนู้นสบายดีไหม ทางนี้ก็โอเคนะ พี่รู้สึกผิดกับน้องมากๆเลยที่แบบว่าทำอย่างนี้ลงไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แบบเป็นจดหมายที่แสดงถึงความรู้สึกผิดอะไรอย่างนี้ แต่ฝั่งน้องอ่ะกลับมองว่าไอ้จดหมายนั้นอ่ะมันเป็นจดหมายที่คอยตอกย้ำตัวเขาเองว่าเขาอ่ะคือน้องชายของฆาตกร เรื่องเนี้ยให้ข้อคิดเรื่องสังคมที่มีการเลือกปฏิบัติต่อคนต่างกันค่ะทุกคน คือคนน้องอ่ะไม่ได้เป็นคนฆ่าอาม่าถูกไหม แต่ว่าเหมือนสังคมมองเขาว่าเขาเป็นน้องชายฆาตกร ทีนี้เวลาที่น้องชายเนี่ยจะไป สมัครงานจะไปแบบจะทำอะไรที่กำลังจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วอะแต่มันดันมาโดนเบรก ด้วยคำว่าน้องชายฆาตกรอะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่มันแบบมันหงุดหงิดนะแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบฉันไม่ได้ผิดฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าด้วยซ้ำแต่ทำไมฉันต้องมา รับผลกระทบแบบนี้ด้วยพี่ชายเขาก็อยู่ในคุกแต่เขาคือต้องออกมาเจอกับสังคมต้องมาเจอกับผู้คนแล้วก็ต้องมาทนกับแรงกดดันที่ว่าแบบเขาคือน้องชายฆาตกรนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันจะมีช่วงที่แบบ จะไปสมัครงานแต่ก็ไม่ได้งานเพราะเป็นน้องฆาตกรจะไปร่วมวงดนตรีไปแบบฟอร์มวงอะไรอย่างงี้เป็นนักร้องแต่ก็ ก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเป็นน้องชายฆาตกรอะไรเงี้ยคือมันแบบ ทำให้เราอ่ะเอาใจช่วยน้องชายว่าแบบเออเมื่อไหร่เขาจะมีความสุขสักทีแต่เรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่ายูมิโกะเนาะยูมิโกะเนี่ยก็แอบชอบน้องชายนะคะยูมิโกะเนี่ยจะคอยช่วยน้องชายอยู่ตลอดบ่อยมากเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แบบน่ารักน่ารักมากๆเลยเรื่องสุดท้ายค่ะทุกคนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราแบบชอบมากคือน่าจะเป็นเรื่องที่ชอบที่สุดสำหรับตอนนี้เลยมั้งก็คือเรื่องเจตนาร้ายนั่นเองนะคะเล่มสีแดงๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีแมวนะคะเล่มนี้นะคะเป็นหนึ่งในซีรีส์ของซีรีส์คางะนะคะตำรวจนักสืบคนหนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโนโนกุชินะคะโนโนกุชิเนี่ยเป็น นักเขียนนะคะเป็นแบบนักเขียนหนังสืออะไรอย่างนี้มีเพื่อนนะคะที่ชื่อว่าฮิดากะฮิดากะเนี่ยก็เป็นนักเขียนหนังสือเหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยฮิดากะเขาจะย้ายจากประเทศญี่ปุ่นไปอยู่แคนาดาอะไรอย่างนี้เนาะโนโนกุชิก็เลยเหมือนแบบมาเยี่ยมเพื่อนก่อนที่ ฮิดากะจะย้ายไปอยู่แคนาดานะคะทีนี้เจอกันแล้วก็แบบคุยอะไรบางอย่างแล้วโนโนกุชิก็กลับบ้านไปนะคะทีนี้โนโนกุชิก็ได้รับโทรศัพท์มาจากฮิดากะนะคะเหมือนแบบโทรมาหาอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเหมือนแบบมาหาที่บ้านหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะโนโนกุชิก็โอเคไปอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้พอไปถึงบ้านอะคือบ้านอะไฟมันดับหมดเลยเว้ยทุกคนคือมันมืดมันมืดมากไม่ได้เปิดไฟเหมือนไม่มีใครอยู่เลยนะคะ เขาก็เลยโทรไปหาภรรยาของฮิดากะนะคะคือภรรยาฮิดากะกับฮิดากะอยู่คนละที่กันนะคะทีนี้ก็โทรหาภรรยาเนาะให้มาเปิดบ้านว่าแบบเออมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าพอเข้าไปปุ๊บก็เจอฮิดากะนอนตายอยู่ในห้องทำงานนะคะเรื่องนี้ทุกคนล้ำมากล้ำแบบล้ำมากคือมันเป็นเรื่องที่ ตบหน้า <laughs> คือแบบจะพูดยังไงดีเป็นเรื่องที่หลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอกจนรู้สึกว่าแบบพอเถอะ แค่นี้ฉันก็รู้สึกโง่มากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือหลอกจนแบบไม่รู้จะหลอกยังไงแล้วอะหนังสือเนี่ยท้ายเล่มบอกไว้ว่าต้องอ่านให้จบนะคะอย่าเพิ่งตัดสินนะคะถ้ายังอ่านไม่จบอันนี้คือจริงมากทุกคนอยากให้ทุกคนอ่านให้จบจริงๆนะคะเพราะว่ามันหลอกแบบโอ้โห พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทุกคน เออ เราจะมองตัวละครนี้แบบผิดไปจากเดิมเลย สิ่งสำคัญของเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของวิธีการฆ่านะคะ คือจริงๆวิธีการฆ่าก็คือซับซ้อนมาก เพราะว่าตัวละครวางแผนมานานแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ว้าวกว่าคืออะไร สิ่งที่ว้าวกว่าคือแรงจูงใจค่ะทุกคน แรงจูงใจของการฆ่า คือเอาจริงๆว่าถ้าสมมุติว่าดูจากสารบัญอ่ะ ก็คือรู้เลยว่าใครเป็นคนฆ่า ก็คือ แต่ว่าสิ่งที่ยิ่งกว่าก็คือแรงจูงใจ คืออะไรนะคะ ซึ่งอันนั้นเป็นอะไรที่แบบว้าวมาก ชื่อเรื่องก็คือเรื่องเจตนาร้ายใช่ไหมทุกคน โอ้โห ร้าย ร้ายมาก เจตนาร้ายสมชื่อเรื่องเลยนะคะ เหมือนประมาณว่าภูมิหลังของทั้งสองตัวละครเนี่ย ทั้งโนโนกุชิกับฮิดากะ มันแบบว่า มันค่อนข้างเศร้านะคะ แล้วมันก็เหมือนแบบผ่านอะไรมาเยอะมาก พอเราอ่านเสร็จทุกคนเราก็สงสัยเว้ยว่าแบบแมวหน้าปกมันเกี่ยวอะไร คือแบบจริงๆตอนเราอ่านเราก็แบบเอออ่านมาตั้งนานแล้วแมวหน้าปกคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงอ่ะแมวมันคือเหมือนแบบตัวแทนของทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะ เหมือนมันสามารถทำให้ภาพลักษณ์ของตัวละครมันแบบมันเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปอ่านนะทุกคน เรื่องนี้แบบเราแนะนำมากจริงๆ คือมันล้ำมาก มันแบบมันหลอกเราแบบโอ้โห และนี่นะคะก็คือสี่เล่มทั้งหมดนะคะ ที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าสนุกทุกเล่มจริงๆนะคะ ใครนะคะที่อยากให้มีซีรีส์รีวิวหนังสืออีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ แล้วก็เราจะมาลุ้นกันนะคะว่า อี พี ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย